ให้หลายซิดเลย
แม่นบ่
<laughs> ย่านเจ้าให้ละ
พระย่านให้ย่านถึงให้บ่
อืม
แต่งหน้าต่อ
พาลุงเสือมาแต่ตีห้าตัว
แล้วก็มาดังไฟถาม
อืม
ดีนะเด็กเด็กลูกพระเจ้าบ่ถึงให้
พระมีซองวะ ขอซองนะ
บ่มีแหละ
บ่มีก็บ่ได้แล้วจ้ะ
เออ
ช่องอยู่ศาลา
เอออยู่ศาลาย่างไปเอามาให้เพิ่นนะ
เอามาให้แน่ซองหนึ่งค่ะขาดซองหนึ่ง
น่าจะมา
เพิ่นให้ใส่ซองสามซอง
จด
พระมีชีวิตบัดนี้
เอ้ามีสี่เหรอ
จดหมายไข่มีสามซอง
หากแต่ว่าถ้าใส่บาตรแต่ว่าใส่ข้างนอกบ่ ถ้าใส่ข้างนอกก็ตามเพราะว่าตรงนั้นเพิ่นบ่ได้ใส่
ตรงนั้นเพิ่นขี่จักรยาน
เออ
เห็นอยู่
บ่ใส่สามซองแล้วเพราะว่าเพิ่น
ตรงนั้นเพิ่นขี่จักรยาน
เอฟซีให้ใส่ใส่สามซอง
เออเออเพิ่นบ่ได้บินนำกันดอกนั่นแต่ว่าถ้า
เพิ่นบ่ได้บินนำกัน
ถ้าใส่ในวัดน่ะสี
อืมเพิ่นบินไผบินมันบ่
ห้วยใส่ปีกไปแต่เดึกพู้น
เห็นอยู่เฮ้ย
ขับเบิ่งเด้ อขับเบิ่งเด้อ
นั่นเห็นบ่แบตเบิดล่ะ ถ่ายคลิปก็
โอ้ย
เป็นหยังคือบ่ชาร์จแบต
ตัดล่ะ
สร้างแล้วบ่จักสร้าง
เออ
ชาติแหละมันเบิดไว้
อย่าอย่า ไปจม
<laughs> เจ้าหั่นล่ะจมนั่น
ลุงเสือ ลุงเสือ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิ
มาฮอดจมโลดเจ้าหั่นน่ะ
ลุงเสือหายไปหลายวัน
วนะคะ
โอ้ยไข้
ใคร
<laughs> ไอ้ใจ
ไข้
ใครใจบ่
ไข้ใจ
<laughs>
ผู้ใดก็ฮู้ร้อง
ไข่การเมือง
ฮะ
ใช่ครับ
ผู้ใดก็ฮู้ร้องไข้ใจนะ
ค่ะเขาว่าใครการเมืองมา
<laughs> โอ้ยย่านอาชิตหายแล้วก็ซุ้มยางใหญ่ตัว
เอ้ยเดี๋ยวญาติบ่ทันข่อยกินได้กาแฟ
เมื่อวานพระโดน
อืม เจ้ามาเจ้าก็สิจมให้พระให้เจ้าไปเบิดละเจ้าหั่น
ฮะ
จมไม่ผ่าแล้วเมื่อวานนี้ ขอโทษครับสิ
หลวงพี่มาฮอดก็มาเฮาหลวงพี่ก็บูจักดังไฟไปถามว่าว่าไง
กินทำไมสิ
เรามา อันนั้นซื่อๆดอกแต่ว่ามาแต่มื้อเหตุนี่
เอาได้แล้วบ่กะ
มันพระได้มื้อ
โพูนฟืนก็หอบมาแต่วังเยี่ยมพูน
เริ่มบ่นแต่เช้าแล้วมันนี่
เจ้านะจักหอบมาแน่
หอบหยัง
หอบฟืนนั่นแหล้วจักแต่มากินแต่กาแฟน่ะ
นาน
ขอชมให้เจ้าเด้มื้อนี้บาดนี้
แม่พระบ่นแล้ว
อันหลวงพี่
ฮะ
อื่นยังสิเอามาหลายๆ
อันอยู่พู้นต้นไม้ก็หลายอยู่เด้หางาแห้ง
เนาะ
จักไปหาเบรกนะแม่ติ
ๆจักไปหาแบ่งก็ไว้นะแหม
ผ้าก็มีอยู่เนาะ
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เออผ้าก็มี
นี่
ขาดแต่นอนเว้น
นั่น <laughs> มีเรื่องเว้าให้พระอีกแล้ว
อ่านลงมา
ให้พระได้บาดทีนี้
อืม
หลายคนสิรู้
ผู้บ่อากาศมันสิหนาวขึ้นเรื่อยๆนี่ ฮะ
จักโต
รู้จักอยู่
เออรู้จักเป็นหยังคือบ่หาฟืนหาไฟมาไว้
นะ
เออ จักนี่แม่พอออกสิมาดังอยู่ติ
เอ อ บ่ฮู้ติว่าโยมพี่สิมา
โยมพี
ชวนเณรอยู่
ซาเล้งก็มีติ
โยมพี่ก็มาโยมพ่อก็มาเห็นบ่หั่นน่ะ
อืม
นั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่โยมพ่อเจ้าหั่น
ชวนเณรเอาซาเล้งไปเอาไปแก่
ลูกน้องก็สนั่นอยู่หั่นเห็นบ่เห็นมาฟ้าวแล่นใส่แหละเพิ่น
เออ
เราจะไปแก่เอาอยู่เมรุ
เพิ่นสิได้อุ่น เพิ่นสิได้อุ่น เอาออกมาแล้วพาบ่แบงสิเอาเมื่อชาติ
โอ้ยจังเอาดอกข้านเปิด
แต่งหน้าบ่แล้ว
พอเฮามาปุ๊บมันก็สิแล่นมาเลยเด้เนาะมันรู้จักว่าสิมาดังไฟมันฝิงเนาะ
โอ้ยเมื่อวานเมื่อคืนนี่
มันหนาว
พยางลงมาพอเลย
ฟ้าวไปหาซองมาให้เพิ่นถ้าแม่จักหน่อยเพิ่นเคาะระฆังไป
อือ
โอ้
คือ
หอเร็ว
อืม
เอ้ามันคือเอาก้อนเสาออก
ไว้เอาออกให้หมา
ไป เปิดออกก็ดังไฟมาหน่อย
โอ้มันยังมันขึ้นดังไฟมา
อืม
ยางลงมาเมื่อคืนนี่คอยรถโอ้ยเนาะบ่มี
เดี๋ยวเสียเมื่ออยู่มื้อนี้
พากันนอนนั่นเกยกันอยู่สี่ตัวเพิ่น
กูนึง
ว่ามันหนาว
ดังไฟ
กินข้าวเย็นกินน้ำต้มใหม่ๆ
สร้างแต่มันเป็นโตแม่น
บ่มีตัวผู้บ่
ไปสิ
บ่
ไปสิไปบินแทนมันไหม
ไปบินแทน
เอามามา
<laughs> ไปบินแทนเลย
สองโตก็ลองเบิ่งแหล้วออกลูกก็ปีละสองเทื่อพู้นไผสิอยากเลี้ยงหัวมัน
เออเอาก็เฮ็ดหมันตัว
อืม
เอาเงินไสล่ะ โตละจักพันจะว่าเฮ็ดหมันน่ะ
เดี๋ยวสิเราไปร้องไงจังหน่อย
อิหยังวะ
แพงได้เฮ็ดหมันน่ะ
พระละว่าจังก่อ
เดี๋ยวสิจะเอาไปดอก
ถ้ารอจังซี่เราบ่ได้ยินอยู่จ้ะ
พระละว่าจังวะ
เราทำท่าจังซั่นล่ะไอ้สิ เราสิได้ยิน
พระว่าจังก่อแทนลูกเสือพระว่าจังก่อโอ้จักเออโอเคเห็นว่าเพิ่นก็จักคือกันเนี่ยบ่แต่ขนาดพอพระก็ยังบ่ฮู้เนาะ
บ่
อ๋อเพราะว่าได้สิเราก็ถือเลขดอก
โอ้สาธุ
บ่ได้ยินเนาะ
อืม
อืมสาธุสาธุ
นั่นแบตเบิดเลย เบิดไวไวเด้เบ็ดตั้งเจ็ดสิบกว่า
ฮั่นตีแล้ว
นั่นว่าแล้วตัว
ตีปุ้งเล่ง
อืม
ใส่องค์อื่นบ่ใช่แต่หลวงพี่นี่ล่ะสา
บ่ได้เด้อสิบอกหาโซ่
เออเพิ่นมามือใหม่พุ่นละกาต้มน้ำรออยู่น้ำเพิ่นไปสาบพุ่นแหละ
โอ้ยกาสิลอยน้ำตัวละเว้ย
กล้าจังไดลอยน้ำติ
ไปไปไป
<coughs>
ย่างไปเอาเด้อ
นำไปเอาแม่ปุ
ย่างน้ำกลนเพิ่นไปเอา
ภาษาไปเอาภาษา
เพิ่นเพิ่นสิเอาอันนี้
โอ้ยนี่ย่างไปใกล้ๆนี่
นี่ศาลานี่เพิ่นก็เอาถิ่มลง
เพิ่นสิเอาบุคาบาทไปไว้ศาลาอยู่ก็ย่างไปเอาแล้วน้ำกลนเพิ่นไปเอาละ
ย่างนำกลเพิ่นไป
โอ้ยเย็นเด้
เป็นไดเย็นหัวบ่
เอาคือถอดหมวกออกซะ
เย็นหัวสวยๆเนาะ
ใส่หมวกบ่ได้ติบิณฑบาตก็ได้
บ่ได้ละเนาะเฮอแต่คนใส่บาตรก็ยังใส่หมวกบ่ได้เนาะ
แม่นบ่โอ
ภาษาไปเอาเนี่ยข่อยยังได้ตาเดียวอยู่นี่
้ วู้
ข่อยเบิ่งเนี่ยนะข่อยยังหาอะไร
อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็นอนตื่นสวยพุ่น มาแต่งหน้าแต่งตาอยู่พี่ มันมีหลายก็เอาออกมาโลดเคาะระฆังนะคะ เอฟ ซี เตรียมไปบิณฑบาตนะคะ วันนี้นะคะหนาวอากาศจะเริ่มกลับมาหนาวอีกแล้ว หนาวเดือนสามได้บาทนี่เย็นจะจ้อยได้บาทนี่
ป้าเอามาเป็นปืน
ว้าย
บอกสาม
อีแอนเด้ แอนถามหาอยู่แต่ว่า จังเอาออกไปไว้ให้มัน
ไปทะเลาะกันดีบ่ดีบ่
หืม
เอาส่องกันไปส่องกันมา
ส่องกันไปส่องกันมาอยู่นี่นะ
เอาก็
เอาลงเอกของเจ้าค่ะ
เอาเนี่ย ว่าอะไร
อาลีอะล่ะเห็นแต่จอเจ้าเต็มอึ้งตึงอยู่หมดไว้นี้
เร็วเร็วเร็ว
อู้
เร็ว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 
อยากถามหมู่
มามันสิมันเลยสิบ่แล้วจังเทื่อดิ มาเร็ว
เฮ็ดหยังก็
เป็นจังได๋สะดอกว่า เป็นไดลูกซึ่งไดลูกชายบวชตอนนี้
เอาก็ดีใจนำเพิ่นน่ะล่ะก็อนุโมทนาสาธุบุญน่ะล่ะ
ดีปะ อื ม เออผมก็อนุโมทนาสาธุนำเด้อ
แม่นเพิ่นก็
ก็ดีใจอยู่เด้เราได้บวชต่อ
เออเพิ่นว่า ตอนแรกก็ตั้งใจว่าสิบห้ามื้อ
อืม
บัดเทื่อฮอดสิบห้ามื้อแล้วก็ บ่คิดอยากสึกเพิ่นว่า
อืม อืม
อืมก็สิ อยู่แล้วสบายใจก็สิขออยู่ไปเรื่อยๆเพิ่นว่าจั่งซี้
อนุโมทนานำเพิ่น แม่นบ่
เราก็เออเราก็ยกมือ
ยกมือสาธุนำเพิ่นเนาะ
สาธุนำเพิ่น เพิ่นอยากอยู่ต่อก็ อยู่
ดีใจนำอยู่เด้
แม่น
ว่าเออบัดนี้พวกข่อยก็จะได้มาเฮ็ดบุญเรื่อยๆเด้
นั่นแหละ
พวกผมก็บ่ปะบ่ถิ่มคือเก่าล่ะพวกผมก็
เจ้าก็จักตื่นเช้าเด้บาดนี้หั่น
ถ้าผมอยู่ เออถ้าผมอยู่ผมก็สิมาใส่บาตรเลา
เห็นบ่นี่เศร้าบ่เศร้าก็บ่ได้แต่งเขียน
ก็หั้นแหล้ว
เออ
คิ้วเลยนี่
พูนอันนี้ก็ได้
อันนั้นมันข้ออ้างดอก อันนี้บัดนี้ข่อยต้องซื้อกาแฟมาตื่มแม่นบ่นี่
แม่นตัวเจ้ากินผู้เดียว บอกพระซื้อบ่
นะ
บอกพระซื้อบ่
เออ บอกพระซื้อแล้ววะ
จักซื้อมาไว้ครับแก
ภาษาจะมาตั้งแต่ตอนไหน
โอ้ยข่อยมาตั้งแต่ตีห้าพู้
เออ ก็นึกว่าแต่ไม่มาเนาะ
โอ้ยนำก้นกันมาหลายๆ
เอ
เอฟซีว่า
อยู่บ่
อ
เอฟซีว่าภาษาไปแล้ว
สวัสดีค่ะลุงเสือสวัสดีค่ะ
อืม มาแล้วบ่มาจังไดฟืนบ่มีบ่ได้มาเห็นมาแล่นใส่หั่นหนาว
เอาปืนมาบ่
เอามาแล้ว
หลักออกมาดอกมาคนเห็น
<laughs> เราบีบแต่ใส่บ่ได้ยินบ่
นะยายส่อง
มาฮอดนะ
เอ๊ะ
มาทางนี้แหละ
วัน
อุ
เขียนคิ้วไว้เค้
เอ๊ะ
ย
รื่องเดียว
รู้ รู้สึกว่าไอเราคุ้นๆนะ
ฮะ
เราคุ้น
นี่บ่
ๆเราคุ้นๆนะ
คุณคุณนี่บ่พ่อพระนี่บ่
ไม่
ไปเลย
กระดิ่งกระดิ่งเนี่ย ไม่เราคุ้นๆนะ
เหลือหน่อย
นี่บ่
ไม่เราคุ้นๆนะ
ตอกโลดเสือเอ้ย
อ๋อ
คนตื่นสวยนั่น
ตัวเมื่ออยู่มือสองตัว
เออเอาไป
เขียนคิ้วเสร็จไปแล้วแม่
โอ้ยว่ามันหายไปไหน
มันจะไม่เสร็จเลยนี่มันจะได้ครึ่งเดียว
โอ้ยมันเห็นก่อไฟฝ่าแลน
ตื่นสายถ้าอย่างนั้นเจ้าเอามาผีเบิดเนาะ แปลว่าปุ๊ตื่นสาย
ฮะ
จับบ่ได้
โอ้
โอ้ยมันกัดตั้งรองเท้ามันดึงตั้ง
จะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เมื่อคืนนี้เดินขึ้นไป
อย่างลากไปน่ะนะ อืม
ถึงบ้านไม่ยอมเข้าบ้าน
น้ำก็บ่ได้อาบ
อืม
งานว่าแหละตัว
เสือไม่ยอมเข้าบ้านเมื่อคืนน่ะ
เออ
ปานนั้นว่าบ่ย้านติ
เดินน้ำหลังค่อยไปค่อยเหลียวดูเขาก็หัว
เอาไว้หลายๆเป็นภาระไม่บอก
อืม
ปานนั้นว่าเศร้าย้านแล้วเขาถามเพิ่นนั่น
เสือก็หัวบ้านนี้
ว่าได้
เสือเอื้อนใส่ละจริง
ซบกลจรูกเนาะ
เสือขึ้นมาเอ้า
อืม
เสือถึงบ้านแล้วทำไมไม่เข้า
ไม่มองเลย แบบไปเข้ามาว่าซบกลจรูก
อืม
ลูกหมูน้อยๆลองอย่าง
นู่แอนซองน่ะ
ฝากมา
นั่นล่ะ
ใส่มารวยมารวย
ยาอะไรโอ้โหคอยซ่า
เออ
คอยก็เลยก็ได้คิวเลยค่ะ
นั่นเห็นบ่ไอซิดเราได้กินแล้วเราก็มิดเลย จะเอาแล้วบ่เงินน่ะ
บ่เด้
หือ
รับมือใส่
อ้าวเจ้านี่จะเอาทองเทื่อบ่
เอาเจ้าให้ข่อยและบ่ เห็นบ่ปุ๊ น่ะ
สิเห็นหยังอันนั้นค่าแต่ซองกระจกอยู่หั่นสิเห็นบ่
บ่เห็น นะ
เอฟซีเพิ่นฝาก
อย่าบ่ต้องมาคุยกับข่อยได้อไม่ใหญ่นะ
เออ
ยาโดนอีกนะคือว่าก็แม่นโดน
กินกับกีฮะ
รถก็มาคนละคันล่ะติ
รถก็มาพลคันแหละ
ดังละแยกวงแล้วจิ
อืม
ฝากกลับด้วยนะจะไปปั่นผ้า
ไม่ไม่ไม่เอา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 
แต่แต่ดีนะมันไม่มีลมเนาะถ้ามีลมมันก็จะแห้งเนาะ
เอาไปด้วยเลย
แต่ว่ามันก็เย็นจ่อยๆอยู่เด้
เออ
ฝากกลับด้วยนะ
เออไปเลยไปเลยไปไม่ไม่ไม่